ขณะเดียวกันมึงรณรงค์ให้ทุกอย่างเท่าเทียมแต่มึงเนี่ยมาบอกว่าสลิ่มแก่และโง่ นอกจากนั้นยังยากจน คำถามก็คือมึงอ่ะอีพิมึงรวยมาจากอะไร พ่อมึงใช่ไหม ฮะพ่อมึงใช่ไหมที่ไปสอนอีทักษิณแซ่เวยเนี่ยเลี่ยงภาษีจนกระทั่งพ่อมึงเนี่ย ได้เงินคอร์รัปชันเนี่ยจากทักษิณแซ่เวยไปเนี่ยเป็นเนี่ย ค่าคอมมิชชั่นส่วนตัวของพ่อมึงอ่ะมึงไปตามพ่อมึงสิขุดศพพ่อมึงมายัง ทำไมล่ะเอ้าก็เสรีภาพไงพลดอนภาพไงอิสรภาพไงกูมีอิสรภาพในการด่าอิสรภาพในความคิดกูมีเสรีภาพในการที่จะเลือกใครก็ได้และกูมีเสรีภาพในการที่จะไม่รักมึงก็ได้ ขณะเดียวกันมึงรณรงค์ให้ทุกอย่างเท่าเทียมแต่มึงเนี่ยมาบอกว่าสลิ่มแก่และโง่ นอกจากนั้นยังยากจน คำถามก็คือมึงอ่ะอีพิมึงรวยมาจากอะไร พ่อมึงใช่ไหม ฮะพ่อมึงใช่ไหมที่ไปสอนอีทักษิณแซ่เวยเนี่ยเลี่ยงภาษีจนกระทั่งพ่อมึงเนี่ย ได้เงินคอร์รัปชันเนี่ยจากทักษิณแซ่เวยไปเนี่ยเป็นเนี่ย ค่าคอมมิชชั่นส่วนตัวของพ่อมึงอ่ะมึงไปตามพ่อมึงสิขุดศพพ่อมึงมา มึงไปขุดศพพ่อมึงมาแล้วกูจะถามให้เลยว่าพ่อมึงเนี่ย เอาความรวยมรดกตกทอดไปให้มึงเนี่ยฮะขายปลาทวยรวยมาจากอะไรเนี่ยฮะ โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะไม่ได้กลัวค่ะมึงอยากฟ้องมึงฟ้องกูมาเลยแล้วกูจะถลกหนังหัวพ่อมึงด้วย มึงมาเลย เออพี่ครับพี่ครับพอดีพ่อผมน่ะตุยไปแล้วครับพ่อมึงตุยนั่นแหละแต่พ่อมึงยังไม่ได้เข้าคุก พ่อมึงตุยก่อนจะเข้าคุกแต่ถ้าพ่อมึงอยู่พ่อมึงต้องเข้าคุกก่อนอีทักษิณแซ่อวย สอนกันเนี่ยให้มีความรวยแต่โกงชาติโกงภาษีเลี่ยงภาษีประเทศชาติบ้านเมืองพ่อมึงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ่อมึงตุยไปแล้วมึงนั่นแหละ พ่อมึงสอนมาให้เป็นคนเนี่ยนะเลี่ยงภาษีไม่มีที่มาที่ไปของเงินใช่หรือไม่กูจะถามพ่อมึงเออ ทั้งหมดนี้กูก็ไม่ได้พูดชื่อใครอะเนาะ ถ้าเกิดดิ้นรนอยากจะหาเรื่องก็มาได้เลยนะเพราะทั้งหมดที่ดร.มัลลิกาพูดมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงพูดมาตั้งแต่ อี พี แรกจนกระทั่ง อี พี นี้ยังไม่ได้พูดชื่อใครเลย เจ๊ยังไม่ได้พูดเรื่องเรื่องอะไรคือไม่ยังไม่ได้พูดชื่อใครเลยค่ะและขณะเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นพล็อตละครนะคะ ท่านผู้กำกับขาทั้งหมดเป็นพล็อตละครค่ะดรมัลลิกาพล็อตละครว่ามันมีเนี่ยนะคะผู้ร้ายหน้าหักคนหนึ่งพยายามจะเป็นพระเอกแต่เป็นไม่ได้นะคะสะสมทั้งตะแถบปะทองสะสมทั้งสร้อยแหวนเงินทองซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากพ่อพ่อซึ่งคอร์รัปชันชาติคอร์รัปชันชาติร่วมกันกับบรรดาผู้ร้ายนะคะหน้าเหลี่ยมอีกคนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นดิฉันก็เขียนพล็อตละครไว้ทีนี้ยังหาพระเอกไม่ได้เพราะเหลือแต่ผู้ร้ายกับผู้ร้ายแล้วก็ผู้ร้ายตอนนี้กำลังหาพระเอกกับนางเอกอยู่พล็อตละครเรื่องนี้ดิฉันจะสร้างเป็นเป็นละครนะคะ ก็กำลังคิดว่าจะเอาช่องลงช่อง TikTok นี่แหละค่ะดิฉันจะสร้างละครจะเอาลงช่อง TikTok นี่แหละค่ะถามว่าละครเรื่องอะไรเรื่องคุณธรรมค้ำจุนโลกมีไหม แต่ก่อนที่มึงจะบูลลี่ใครอะนะว่าคนนั้นจนคนนั้นรวยก่อนที่มึงจะไปบูลลี่ใครไปดูถูกใครว่ารวยหรือจนหรืออะไรต่างๆอะนะมึงไปดูหนังหน้ามึงก่อน ถ้าเกิดรถสปอร์ตมึงมีเยอะปลาทองมึงมีเยอะมึงไปขายปลาทองสักแปดตัวแล้วก็ขายรถสปอร์ตสักแปดคันแล้วก็ไปเหลาไปเหลาหน้าดีกว่าไหมไปเหลาก่อนมึงไปเหลามาก่อนมึงไปเหลามาก่อนเหียกไปไหนก่อนสั้นไปไหนแล้วก็หักไปไหนก่อนหน้ามึงอะ อีห่าคนรวยแล้วก็รูปหล่อมาก เห็นหน้าแล้วอยากขี้ ก่อนที่มึงจะไปบูลลี่ใครเขาอะนะมึงต้องดูหนังหน้ามึงก่อนแล้วก็ที่บ้านมีกระจกไหมที่บ้านอะ ที่บ้านมีกระจกไหมโอ้ยพระคนรูปหล่อสูง smart รถสปอร์ตมึงอะขาเหยียบถึงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย ที่จอดทิ้งเพราะขามึงเหยียบไม่ถึงใช่ไม่ใช่ กูรู้ว่ามึงนั่งฟังกูอยู่ไงกูถึงพูด แล้วมึงก็เนี่ย จ้องว่ากูเนี่ยจะหลุดชื่อมึงออกมาเมื่อไหร่แล้วกูก็ไม่พูดชื่อมึงสักทีนึงแล้วทุกคนก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะตีความไปถึงมึงได้ เพราะไม่มีใครรู้จักมึงเพราะมึงไม่ดังไงอีควาย โอเคนะคะ ตามนั้นแหละ พวกกูไม่ได้ดิ้นหรอกนะเพราะปกติแล้วพวกกูไม่ได้อวดรวยกันอยู่แล้วไม่ได้อวดสวยอวดหล่ออยู่แล้วอ่ะพวกกูไม่ได้ดิ้นหรอกนะแต่พวกกูเนี่ยจะกระชากหน้ากากมึงอ่ะออกมาและหลังจากนี้ถ้าเกิดตำรวจไม่เยี่ยมบ้านมึงกูจะไม่ยอม หลังจากนี้ถ้าเกิดตำรวจไม่ไปขุดการขายปลาทองของมึงกูก็จะไม่ยอม ดูปากด็อกเตอร์มัลลิกานะคะและหลังจากนี้ถ้ากองปราบไม่ไปรื้อคดีปีห้าห้าที่มึงหมิ่นในหลวงกูก็จะไม่ยอม กูจะไม่ยอม กูจะไม่ยอมมึงดูปากกูนี่กูจะไม่ยอมอีหน้าเหียก อีเหี้ยอีหน้าตัวเมีย ใครๆเขาก็บอกมึงเหี้ยทั้งนั้นแหละหน้าเหียก แล้วก็หน้าเหี้ย แล้วก็หน้าหือ ซ้อมเมียตีเมีย เสือกแล้วแจ้งความเมียด้วยอุ้ยแมนมากหล่อมาก โอเคนะตามนั้นแหละ